สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนหนังสติ๊กนะครับแจ้งราคาไปก่อนนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็นรางสแตนเลสนะครับ รางสแตนเลสเป็นไกสแตนเลสนะครับ ปืนหนังสติ๊กนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาไว้ยิงนกยิงหนูนะครับ นะครับไว้ยิงนกยิงหนูเอาไว้ยิง ไล่วัวไล่ควายเข้าสวนนะครับได้นะครับตัวนี้เอาไว้ยิงซ้อมมือนะครับได้ครับตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนหนังสติ๊กนะครับรางสแตนเลสนะครับตัวนี้รางสแตนเลสระบบไกสแตนเลสนะครับ เป็นปืนหนังสติ๊กยิงลูกแก้วนะครับยิงลูกแก้วลูกดินเผานะครับประมาณนี้นะครับเอาไว้ยิงนกนะครับ เป็นรางสแตนเลสนะครับ นะครับ ราคานะครับผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ ได้ไปทั้งชุดนี้เลยนะครับ พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนก่อนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน ส่งให้ฟรีเลยนะครับ ฟังกันชัดๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องย้ำไปย้ำมาบ่อยๆนะครับ หนึ่งพัน นะครับโอนก่อนนะครับ หนึ่งพัน ได้ทั้งชุดนะครับโอนก่อน ส่วนเก็บปลายทางนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเก็บปลายทางนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้ยางนะครับ ยางแล้วก็เบาะนะครับเนี่ยครับ ยางแล้วก็หมอนหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะครับลูกแก้ว สี่ห้าลูกนะครับผมให้ไปยิงทดสอบเฉยๆนะครับก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับที่บ้านผมมันหาซื้อยากนะครับลูกแก้ว ครับแถมไปแค่นี้นะครับเพราะว่าปืนก็ถูกแล้วนะครับ มาดูการทดสอบนะครับความแรง เป้านะครับเป็นขวดโซดานะครับ เป้าเป็นขวดโซดา นี่ครับ ตรงนี้ครับขวดโซดาสิงหนาๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะแตกไหมนะครับ กระจายเลยนะครับ ขวดที่สองนะครับ ผมจะยิงเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ระยะที่ผมยืนไปถึงตรงที่ยิงนะครับ ประมาณสิบเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบเอ็ด ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง เก้านะครับ นะครับ ไปถึง กระป๋องน้ำอัดลมที่ตั้งไว้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาที่เป็น ขวดโซดาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ มาดูการทดสอบขวดที่สองกันนะครับ นี่ครับ ปลิวไกลไปเลยนะครับ นี่ครับ ปืนหนังสติ๊กนะครับ แรงๆนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับ โอนก่อน หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ โอนก่อนจ่ายแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ส่งให้ฟรีเลยนะครับ ส่วนปลายทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนะครับ นะครับ สวยๆแรงๆนะครับ ตัวนี้ ฝากกันด้วยครับ